Ba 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 banana. Ba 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 banana. Oh ba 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 banana.
เบื่อจะทำอะไรดีอ่ะ ใช่สิ ไม่รู้สิฉันก็เบื่อเหมือนกันเฮ้ยบาสวันนี้เราจะไปเล่นอะไรกันวะ
เตะบอลกันไหม
จะบ้าเหรอ ฉันเป็นผู้หญิงนะ
นี่พวกเธอ พวกเราได้ไปอบรมทำหนังสั้นน่ะ
เฮ้ย จริงอ่ะ
จริงดิ
เดี๋ยวเราไปบอกคุณครูกันเถอะว่าเราจะไปอบรมกัน
ปะ
Ba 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 banana. Ba ba ba.
เฮ้ย จะไปไหนกันวะ
ฉันจะไปอบรมหนังสั้นกันสนใจไหม
โอ้ยหนังทรงหนังสั้นอะไรไม่อยากไป
ใช่ใช่ใช่มันน่าเบื่อไปเล่นเกมดีกว่า
ไม่ไปก็ไม่ต้องไป งั้นพวกเราไปกันก็ได้
ใช่ เราไปกันเองก็ได้เชอะ
นี่พวกเธอเตรียมของกันครบหรือยัง
ฉันเตรียมแล้วครบทุกอย่างเลย
ฉันเตรียมขนมไปเยอะมากงานนี้ฉันไม่อดตายแน่
ไปถ้าครบแล้วงั้นก็ไปกันเลย let's go
ไป
นี่เป็นไงบ้างอบรมสนุกไหม
สนุกมากเลยอ่ะ
เฮ้ยกับข้าวที่นู่นอร่อยมากอ่ะ
แล้วก็มีนักพิธีกรอ่ะพี่อุ้มน่ารักมากเลยอ่ะ
เฮ้ยเขาว่ากันทุกคนแหละ
หรอ แต่คือว่าน่ารักสุดยอดทั้งหมดเลยอ่ะ
เฮ้ยมันคุยอะไรกันวะ ลองไปถามมันดู
ไปดิปะ
ไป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 ดิ
เธอคุยอะไรกันอยู่เหรอ
ก็คุยเรื่องข้าวค่ายอยู่ไง กับข้าวที่นั่นน่ะอร่อยมากเลยนะ เสียดายที่พวกเธอไม่ได้ไปกินกันน่ะ
ฉันได้ความรู้มากมายเลยอะเกี่ยวกับการทำหนังสั้นอะมันเลิศมากเลยอะ
เดี๋ยวฉันจะเอาหนังสั้นมาให้พวกเธอดู
อืมใช่
คอยดูแล้วกัน
จริงเหรอ ฉันเสียดายไม่ได้ไป
ใช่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 
ไม่เป็นไรหรอกเธอปีหน้าค่อยไปใหม่ก็ได้
ใช่ใช่ใช่มานี่สิ เดี๋ยวฉันจะเล่าอะไรให้ฟัง
Ba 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 banana. Ba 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 banana. Oh ba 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 banana. Ba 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 ba.